โอ้โห ดูสีท้องฟ้าสิ นี่ถ้าไม่เดินมาเสียดายแย่เลยนะคะเนี่ย เป็นชั้นไหมคะเนี่ย ก็คือวันนี้ตกมาวันแรก วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ แล้วก็มีการละลายลงนะคะ จะเป็นชั้นๆแบบเนี้ย ควันออกปากหนาวนะ กินนะอยู่เลยไปเลย สวยไหมคะ สวยเนาะ ร้านดอกไม้ กระเช้าคริสต์มาสมาละ อาหารเช้าของแม่ดื้อนะ อันนั้นของพี่ยิ้ม จะให้ดูข้างนอก ต้นคริสต์มาสหิมะท่วม ไม่ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไปถ่ายข้างนอกนะคะ จะออกเดินไปตรงทางเดินตรงข้างสนามฟุตบอลดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้าสวยมาก แม่ดื้ออยากเก็บเอาไว้นะคะ พิมก็จะเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวถ้าเกิดเราทำภารกิจอะไรเสร็จก็จะเช็คเอาท์ แล้วก็เข้าเมืองมาแล้วเนาะ แม่ดื้อต้องไปซื้อมะละกอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กินอาหารฝรั่งเยอะ ต้อง ต้องตุนมะละกอเอาไว้แก้เลี่ยนค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่แม่ดื้อออกไปถ่ายภาพวิวข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปแวะที่ไหนกันบ้างนะคะ เพราะว่าพิมก็อยากซื้อของให้ลูกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ นู่นท้องฟ้าสีชมพูสวยเปล่า โอ้ยสวย เดินไปตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นหิมะไม่แน่นนะ ตรงที่รถวิ่งน่ะหิมะจะแน่นแล้ว มันจะลื่นค่ะ อืมสวยจังเลย สีท้องฟ้าสวยๆ เนี่ยหิมะเขาไถออกจากทางเขาไม่มีที่ไปเขาก็กองไว้อย่างนี้นะคะ บางที่เขาก็ไถลงทะเลไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำทะเลมีความเค็มน้ำจะไม่แข็งตัวนะคะ อันนี้สนามฟุตบอลประจำเมืองนะข้างในเขาไถหิมะอยู่ค่ะ ใช้รถแมคโคร เอ้ยไม่ใช้รถอะไรนะ แทรกเตอร์ ไถหิมะจากสนามหญ้านะ ให้เป็นเขียวๆนะ ก็คือตรงที่เขียวก็คือเขาไถออกไปแล้วนะ หิมะขาวๆ โอ้ยสวย จะเดินไปทางไหนดี เดินไปทางนี้แล้วกัน เหมือนในหนังสือการ์ตูนเลยเนาะ หนังสือนิยาย เจ้าชายกับเจ้าหญิง จินตนาการ <laughs> คลิปยาวหน่อยขอโทษนะคะ แม่ดื้ออยากให้เห็นวิวจริงๆเนาะ เพราะว่ามันสวยจริงๆค่ะ นี่ก็หิมะที่เขาไถออกจากทางพวกนี้ค่ะ ตรงที่จอดรถอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าไม่ไถออกมันก็จอดรถไม่ได้นะ เขาก็จะไถมากองไว้ริมๆทะเล เอาลงทะเลไม่ได้เพราะว่ามันมีขอบนะคะ อันนี้มันมีขอบหินอยู่ หลบรถ โอ้โห ดูสีท้องฟ้าสิ นี่ถ้าไม่เดินมาเสียดายแย่เลยนะคะเนี่ย หิมะท่วมไฟ สวยไหมคะ โหย สีท้องฟ้ายังสวยเลยค่ะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นเหมือนที่แม่ดื้อเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าของแม่ดื้อเนี่ยเห็นด้วยตาเนี่ยสวยมากนะคะ แต่มือหนาวมากเลยอะ เปลี่ยนมือถือกล้องอะนะคะ มือเย็น มือเหี่ยวแล้วเนี่ย โอ้ย สวยจัง เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ขอหยุดกล้องก่อนนะ แม่ดื้อคิดผิดมากเลยนะคะ ที่ไม่เอาถุงมือมา เพราะว่าลมพัดหนาวมือมากเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะ สวยไหมคะ เนี่ย สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นในเมืองนะคะ นู่นเรือกำลังจะข้ามฟากไปบ้านแม่ดื้อค่ะ เรือลำนั้น เดี๋ยวแม่ดื้อรอเรือลำนี้ก่อนนะคะ จะถ่ายอีกทีหนึ่ง อืม สวย นู่น เรืออีกฝั่งหนึ่งก็กำลังมาจะสวนกันนะคะ สวยไหมคะ สวยจริงๆเลยเนาะ มีคนมาวิ่งด้วย เดี๋ยวแม่ดื้อกล้องลงก่อนนะคะ เย็นมากเลยนะคะตอนนี้ หนาวมือค่ะ <laughs> ถุงมือไม่ได้เอามานะคะ ใช้วิธีล้วงกระเป๋าเอา สวยไหมคะ เนี่ย คนที่เมืองไทยเขาชอบดูหิมะนะ แม่ดื้อเคยลงคลิปหิมะแรกของปีอะ คนก็เข้าไปดูเยอะนะคะ เนี่ยหิมะนอร์เวย์ล่ะค่ะเนี่ย หิมะตกมาวันแรกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สี่ เดือนธันวาแล้ว หิมะก็ยังอยู่นะคะ ก็คือไม่ละลายไปไหนเลย ตั้งแต่ตกมาก็หนาวมาเรื่อยๆ แล้วก็ตกเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเป็นหัวเห็ดเนี่ยค่ะ เป็น เป็นนูนๆเนี่ยคือเขาตกมาเพิ่มเรื่อยๆนะ เห็นเป็นชั้นเป็นชั้นไหมคะเนี่ย ก็คือวันนี้ตกมาวันแรกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ แล้วก็มีการละลายลงนะคะ จะเป็นชั้นๆแบบเนี้ย ไปกลับโรงแรมไปเก็บของค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อของต่อค่ะ โรงแรมที่เราพักก็อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อวันนี้ลบเท่าไหร่ ลบสิบสององศา ตรงจุดเหลืองๆทางซ้ายมือด้านล่างนะคะ แม่ดื้อไม่อยากเชื่อวันนี้หนาวมาก ลบสิบสององศา ถึงว่าแม่ดื้อพูดแล้ว <sighs> ตอนนี้ไม่ออกปากแล้ว เมื่อกี้ตอนเดินออกมาจากโรงแรมออกปากนะคะ ควัน เนี่ยค่ะ หิมะเยอะมาก แล้วแม่ดื้อก็หนาวมากเลยนะคะ หนาวมือ ในตัวเนี่ยไม่หนาว เพราะว่าเสื้อผ้าพร้อมนะคะ แต่ว่าในมือเนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือมันก็จะหนาว ทางเดินขึ้นสวยไหม เปิดไฟอย่างนี้แล้วสวยเนาะ โรแมนติก โรแมนติก แต่ว่าทะเลก็สวยค่ะ ฝั่งนู้นสวยทุกด้าน ไม่รู้จะถ่ายด้านไหนให้ดูก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนแม่ดื้อไปซื้อของเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะให้ดูเสื้อผ้าแม่ดื้อนะ ที่แบบว่าวันที่มันหนาวๆนะ ต้องใส่หลายชั้นนะ อันนี้ก็เสื้อแขนยาวแล้วนะคะ ชั้นหนึ่ง ข้างในก็มีเสื้อแขนยาวอีกนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เสื้อแขนยาวนะ แต่เป็นไม่ใช่ผ้าขนสัตว์นะ อันนี้เป็นผ้ายืดธรรมดา เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันอุ่นนะคะ แล้วก็กางเกงข้างในกางเกงก็จะมีกางเกงขนแกะอีกตัวหนึ่ง รองเท้าของแม่ดื้อใช้รองเท้าแบบนี้นะ รองเท้าคู่นี้อุ่นดี แต่ว่าพื้นไม่ค่อยดีนะคะ ลื่น ถุงเท้าแม่ดื้อไม่ได้ใส่นะเนี่ย แม่ดื้อไม่ได้ใส่ถุงเท้าเห็นไหมคะ เพราะว่ารองเท้ามันอุ่นนะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะใส่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวของแม่ดื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพองๆ ข้างในมันจะเป็นขน ขน ขนอ่อนๆของเป็ดของอะไร หรือนกอะไรสักอย่างนะคะ บางทีมันหลุดออกมาแม่ดื้อดึงออกมา มันก็จะเป็นขาวๆนะ เดี๋ยวจะหาให้ดูมีไหม นี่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 เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นขนแบบเนี้ย ขนนุ่มๆมา ของไก่ ของเป็ด ของอะไรเงี้ยเปล่าไม่รู้ แม่ดื้อว่ามันเหมือนขนเป็ด ดูตรงสีดำจะเห็นชัดนะเนี่ย มันจะเป็นขนแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะร้อนนะ ถ้าเกิดอากาศไม่หนาว ถ้าอากาศหนาวมันก็จะอุ่นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แม่ดื้อเก็บของก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเช็คเอาท์แล้ว แล้วก็จะออกไปซื้อของค่ะ เขากำลังขุดหิมะทาง แม่ดื้อต้องเป็นคนขับรถนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พี่ยิ้มดื่มดึก ยังไม่ครบเวลาแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย คนขับรถต้องเป็นแม่ดื้อวันนี้ แล้วดูสภาพถนนสิ อ่ะ คลานไปค่ะ พี่ยิ้มไปไขรถให้แม่ดื้อ <laughs> ลืมเอาที่ปัดน้ำแข็งมาอยู่ที่บ้านเนี่ยแม่ดื้อออกไปเคาะไว้นั้นแล้วแม่ดื้อวางในที่จอดรถลืมเอาเข้ามา ลำบากพี่ยิ้มเลย หนาวไหมพี่ยิ้ม <laughs> ไปค่ะ ดูซิจะเป็นยังไง ไปดูซิบีหนาวนะคะ ตอนนี้มาถึงห้างแล้วค่ะ แม่ดื้อจะเข้าไปซื้อของเนาะ พิมพ์เตะน้ำแข็งออก มันเกาะที่ตรงบางโคลน <laughs> อย่างหนาเลยอะ ดูดิ <laughs> เอาลืมล็อกรถ <laughs> คนขับ เอาไปรอได้ว่าเดี๋ยวได้ยอนดูสกอร์เดบีแล้วพี่สุธรสันไป หนาวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไม่ไหว ข้างในห้างก็จะอุ่นนะคะ ข้างนอกนี่หนาวจนแบบว่ามือจะแข็งแล้ว มือจะแตก ลบสิบสอง แม่เจ้า อืม สวยไหมคะ ต้นคริสต์มาส อุ๊บแปะแล้วเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว ต้องใส่อันนี้นะคะ หน้ากาก เพราะว่าตอนนี้โอไมครอนมาแล้วนะคะ ที่ออสโลมีคนติดแล้วค่ะขอซื้อของกันนะคะ เมื่อกี้วนไปร้านเอเชียเราไม่มีที่จอดรถนะคะ แม่ดื้อก็เลยมาซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวนไปที่หลัง ร้านจอดรถ ลานจอดรถหน้าร้านเอเชียน้อยมาก โอเคค่ะ ซื้อของกันนะคะ Fine juletre. สวยไหมคะ สวยเนาะ ร้านดอกไม้ กระเช้าคริสต์มาสมาแล้ว ต้นคริสต์มาสก็มาแล้วค่ะ ต้นใบแดงๆ ไป เดี๋ยวตามพี่ยิ้มไปก่อนนะคะ สวยจังเลย ของแต่งบ้านนะคะ มาละ แฟชั่นช้อนสีทองกับช้อนสี copper มาแล้วนะคะ แพงด้วยนะไม่ใช่ถูกจากพันสี่เหลือพันกับสี่สิบเก้า แฟชั่นสีทอง กับแฟชั่นสี copper มาแล้วค่ะ rose gold เลยแบบเนี้ยเนาะ เออ ก็สวยดีนะเนี่ยแก้วมาแล้วค่ะสีเงิน อืม สวย จานชามของพวกนี้ที่นอร์เวย์มีราคานะคะ อันนี้จะมาดูของให้แม่ย่าของขวัญคริสต์มาส แม่ดื้ออยากซื้อกระทะ แต่พี่ยิ้มจะซื้อจาน กระทะก็มีหลายหลายหลายราคานะ เฮ้ยกระทะนี้เหมือนจะใช้ดีเลยเบาด้วย แต่ว่ากระทะที่แม่ดื้อมีอยู่ที่บ้านเป็นกระทะเหล็ก อันนั้นได้อย่างดีเลยแม่ดื้อชอบ ร้อนแล้วร้อนแบบผัดฉ่านี่แบบวูฟ้าเลยนะคะ หม้อเคลือบ สวย มาตอนเช้าก็ดีอย่างคนไม่ค่อยเยอะอะ ตัดผมนะบ๊ายบายพี่ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปเดินช้อปปิ้ง <laughs> ชอบชุดนี้อ่ะ แต่ถ้าใส่แล้วคงอ้วน สวยไหมฮะ สวยเนาะ ไปลองเลย อันนี้เป็นกระโปรง หิมะเยอะมากค่ะ ตอนนี้พี่ยิ้มหายเมาแล้วนะคะ ขับได้ละ หายเมา <laughs> หายเมายังไม่ยิ้ม หิมะเต็มไปหมดเลย ขาวโพลนไปทั้งเมืองเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปร้านอื่นต่อค่ะ ภูเขาหิมะนะคะ เขาไถออกจากลานจอดรถนะ ดู เป็นภูเขาเลยค่ะ เยอะมากนะ เดี๋ยวแม่ดื้อเอาผ้าพันคอก่อน รถก็แข็งนะ ย้อนกูได้มินชาฟ แล้วทางนี้เจ๊บอยกูนะ <laughs> ไม่ต้องเอาก็โอเค โอเค เอาก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ได้เสื้อมาสองตัวนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะคนออกมาซื้อของคริสต์มาสกัน รถลานจอดรถเต็มหมดเลยค่ะ ไม่ได้ออกมาขนาดเช้าแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายแล้วล่ะ ต้องมาแต่เช้านะคะ ช่วงคริสต์มาสเดือน December เนี่ยเต็มทุกที่ค่ะ Den der, jeg tenker på skal kjøpe din Svein. Å ja, du kjøpt, ja. Ok. ครัวสีเขียว ก็สวยดีเหมือนกันนะ ตู้เย็น ตู้ฟรีซ ปกติเห็นแต่สีขาว แต่ไม่ได้ชอบท็อป ท็อปสวย วิ่งไปจ่ายตังค์แล้วนู่น ดอกทิวลิปสีม่วงสวยๆ พี่มาของไปเก็บในรถนะคะ ก็เลยแวะมาซื้อกับข้าวที่นี่ กินอะไรดีไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวจะไปซื้อมะละกอร้านเอเชียนะ เพราะว่าแม่ดื้อต้องการส้มตำนะ มาแก้เลี่ยน ไม่ค่อยสวยเลย มีแต่ใบเหลืองๆ ดูผักชีลาวเหลืองๆเน่าๆ โอ้ยตายแล้ว ไม่มีสวยสักห่อเลยนะ ใบกะเพราก็ขี้เละขี้เหร่ ไม่เอาหรอก เอาหัวหอยไปตำใส่ส้มตำดีกว่าเนาะ แล้วก็ซื้อหน่อไม้ไปตำใส่ด้วยค่ะ ได้ผักบุ้งไปให้พี่ดื้อนะ แม่ดื้อจะไปห้างในเมืองอีกห้างหนึ่ง จะไปซื้อของอีกนะคะ ยังไม่เสร็จ ต้องเดินระวังนะคะ เพราะว่าถนนลื่น ช่วงตรงนี้ไม่ลื่นนะ เพราะเขาน่าจะมีตัวอุ่นเนี่ย มันถึงละลายออกไปนะคะ เป็นดำๆเนี่ย ตรงไหนที่ไม่มีอุ่นใต้พื้นก็จะเป็นหิมะกอง อืม ไม่ได้เดานะ จะมาซื้อยางยืดไปเย็บใส่ชุดเดรสที่ทำงานที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเรานั่งเรานอนแล้วมันถกขาขึ้น หิมะมันเข้าไปข้างในแล้วมันหนาวค่ะ ยางยืดอยู่ไหนเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ริบบิ้น ยางยืดอยู่ไหน พี่ยิ้มซื้อกางเกงในอันนี้ให้ให้หลานนะคะ เป็นจากพี่ดื้อนะ จากพี่ดื้อให้เป็นของขวัญหลาน เพราะว่าออสการ์ซินเต็ดลุงคนที่นั่งข้างแม่ดื้อเมื่อคืนเนี้ยค่ะ เจ้าของแบรนด์ มันจะมีแต่ที่แถบบ้านแม่ดื้อนะเนี่ยค่ะ น้ำผลไม้ที่เขาขาย น้ำสับปะรด น้ำลูกแพร น้ำอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็เป็นสินค้าของเขาเหมือนกัน เศรษฐีนะ เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ครบทุกร้านละ ครบทุกร้านที่อยากไป Kjøper du tre, tre pakker?
Ja.
นะให้หลานชายสามคน
Åtte hundre kroner til sammen.
เป็นของขวัญจากพี่ดื้อนะคะ Sure. <laughs> โอเค Samme farge alle sammen นะเนี่ยไป
Ja, så sikkert.
ไปค่ะกลับบ้านกัน ตอนนี้อยู่กลางเมืองเลยนะคะเนี่ย แดดกำลังออก อากาศติดลบสิบสองเมื่อเช้า แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ มองไม่เห็นแดดสะท้อน แต่หนาวค่ะ ดูเก้าอี้นะคะ หิมะสูงขนาดไหน ต้นคริสต์มาสกลางเมือง อันนี้สัญลักษณ์เมืองมอลเดนะคะ ผู้หญิงถือกระเช้าดอกกุหลาบ แต่กุหลาบนะโดนหิมะถมไปหมดละ ตลกเนาะบนหัวขาวๆงั้น <laughs> ไปค่ะกลับบ้าน จอดรถไว้บนโคกนั่นนะคะ หน้าร้านเอเชีย เพราะว่าจอดรถในเมืองต้องจ่ายค่าจอดรถ พี่ยิ้มจ่ายค่าจอดรถตรงนั้น แล้วแม่ดื้อก็เลยจอดไว้ตรงนั้น แล้วก็เดินไปนะคะ เราได้ลงมาที่ชั้นล่างนะคะ แต่ว่าไม่ขึ้นไปหรอกค่ะ ขี้เกียจเดินไม่ได้เหนื่อยแล้วนะคะ เดินทั้งวันเลย เก็บแรงเอาไว้ไปงานปาร์ตี้ที่ทำงานโรงเรียนอนุบาลตอนเย็นนะ นั่งกินขนมปังในรถนะ กลับบ้านไปไม่กินอะไรแล้วค่ะ เราไปงานอย่างเดียวตอนทุ่มนึง โอ้ยดูหมอกบนนี้เซ่โอเคพอเชอะ
Froststrek.
มีหมอกอยู่ในทะเลด้วยสวยๆ